โอ้โคตรแรงนะครับผม ตอนนี้กำลังลองก็คือ 12 นิ้วนะครับ KTH ดอกโครงโลนะฮะ2ดอกแหลมอีก2นะฮะต่อ channel ละ
แม่นเลยนะตัว
ตู้นะครับผม อันนี้จะให้ชมนะครับสำหรับ Power Hot Rock นะครับในราคา 1,000 1,000 เท่าไหร่
1,790 บาทครับผม
อ๋อครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่างลักนะครับผมร้านลักอิเล็กทรอนิกส์วันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาด้วยครับใครจะรีบ
จะ เอาโปรมาใช่ไหม
โปรครับโปร
โปรจัดโปรจัดโปรนะครับผมอันนี้ก็คือจะลองให้ชมเป็น power
แรงๆครับผม
นะครับผม150 วัตต์คูณ2 Hot Rock ราคา 1,790 บาท
ผมเปลี่ยนแบรนด์ให้ได้ไหม ฮอตลิป
Hot List
โอ้
โอ้ยชื่ออะไรทำไมจังไรแท้ <laughs> เสียแบรนด์เขาหมด เป็นแบรนด์ของ Hot Rock นะครับวันนี้อาจารย์รัฐมีมาทั้งหมดกี่ตัวตัดได้มากี่ตัววันนี้
ครับ ห้าแท่นครับห้าแท่น
5 แท่น
ครับผม
ในราคา 1,790 บาท พี่น้องท่านใดที่บอกว่าเฮ้ยเล็กๆแบบนี้มันขับอะไรได้บ้างพี่น้องดูตัวนี้ เนี่ยตอนนี้คือต่อ channel ละ
ใบ
ใบนะครับก็คือ KTH นะครับผมตัวนี้จะเป็น KTH 12 นิ้วนะครับ2ดอกแหลม88 2ดอกนะครับก็คือโอ้โห 1,790 บาท ขับ 12 ได้ข้างละ2แหลม2นะฮะเอาอีกนิดหนึ่งสิดันเสียง โคตรแรงอ่ะ อันนี้ก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่จะเอาไปขับกลางก็ได้นะครับขับมอนิเตอร์ก็ได้นะครับคือขับ 12 ได้ข้างละ2นะครับผมราคา 1,790 บาทอาจารย์ตัวนี้มีประกันไหม มีประกันไหมมีประกันไหม
ประกัน 3 เดือน
ประกัน3 เดือน
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นน่าจะเป็น class D เลยเนาะ
ขาดดี
ขนาดเป็นขนาด 1U เด้อพี่น้องเด้อนะครับมีทั้งหมด5แท่นใครเร็วใครได้มาเรามาลองอีกตัวหนึ่งครับผมเป็นรุ่น LXJ
ครับ
นะครับตัวนี้กำลังวัตต์จะอยู่ที่
ไปแพ้ต้นยกขึ้นนะ
350 วัตต์คูณ2เดี๋ยวปิดก่อนนะครับผมมา ตัวนี้ราคาเท่าไหร่อาจารย์ตัวที่2
1,990
1,990
ตัวนี้หนักหนักกว่าตัวนั้นเลย
1,990 ตัวนี้จะแรงกว่านะครับผมนะฮะตัวนี้ก็
รา คาไม่แรงครับราคาน่ารัก
แต่ราคาไม่ถึง 2,000 ด้วยพี่น้องใครที่หา power class D นะครับใช้งานกันสบายๆเลยครับตัวนี้มีรับประกันให้3 เดือนอ่ะเดี๋ยวให้นายช่างผมแพ็กก่อนโอ้ไม่ใช่เสียบก่อนนะครับลองกันเห็นๆเลยครับผมนะฮะว่าของเรามันจะไหม้คามือไหม <laughs> มาลองเลยจาน 1,900 เท่าไหร่นะ
90
มี90อีก
ครับผม
นะครับตัวนี้ พอแล้ว อ่ะนะครับผมตัวนี้ตัดมากี่แท่นอาจารย์มีทั้งหมดกี่แท่นตัวนี้
ตอนนี้มา15แท่น
มี15แท่นหมดแล้วหมดเลย
ครับ ครับผม
ถ้าว่าจะโรก็ต้องอีกนานเนาะอาจารย์เนาะกว่าจะได้
เดือนหน้า
เดือนหน้ากว่าของจะเข้า
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ก็จะ
ได้มาแค่นี้ครับแย่งเขาได้มาแค่นี้ครับผม
เนาะ
ครับ
หูราคานี้อาจารย์ไปสุดๆแล้วนะ
โอ้
ฮอตร็อกนะครับตัวนี้1,150 วัตต์
ครับ
คูณ2ก็คือสามารถขับ12ได้ข้างละ2สบายๆเลย
เนี่ย 350วัตต์เนี่ย
นะครับผมเป็นตัวนี้
อ๋อใช่
1,790 นะครับส่วนตัวนี้เพิ่มมาอีก200จะเป็น
ครับ
LXJ
300
1,990 จะอยู่ที่350
ครับ
วัตต์คูณ 2 200 บาทนะครับผมแต่ได้กำลังวัตต์คูณ2นะ
ต่างกันแค่200 ครับอาจารย์ ไปหาพริก ใช่ครับผมไปพลิกหาร้านอื่นไม่มีหรอกครับราคานี้ครับผม
นะฮะ ด้านบนมี5แท่นสุดท้าย
ครับ
ส่วนด้านล่างมี15แท่นอาจารย์ลักษณ์แกตัดมาให้ได้แค่นี้
ครับ ครับผม
ใครที่จะเอาเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับผม
0989051798ครับผม
100 บาทส่งได้ไหม
ได้ครับรับประกัน3 เดือนด้วย
ก็คือแท่นบนถ้าพี่น้องอยู่ไกล
งือ
1,890 บาท
ครับ
รวมส่งถึงหน้าบ้าน
ใช่ครับ
12 ข้างละ2 เหลือๆเลย
ครับลั่นเลยครับผม
ครับผมอันนี้คือต่อผ่านมิกนะครับผม
อืม
นะอันนี้คือต่อผ่านมิกนะครับผมแล้วก็ตัวล่าง 2,990 บาท
ครับ2,090 พร้อมส่ง
รวมส่งให้เลย 300 วัตต์คูณ2 รับประกัน3
ครับ ใช่ครับ
เดือนมีปัญหานี่คือยังไงอาจารย์ที่เขาบริษัทเขาจะรับประกันให้
ครับ ถ้าเอาไปแล้ว ใช้งานต่อสายผิดคือบริษัทจะไม่รับประกันคือเอาไปแล้วถ้าไฟมันพลิก ก็คือตีกลับมาเลยครับรับผิดชอบหมดเลย
ก็คือถ้าว่าเปิดไม่ดังโดยที่เราไม่ได้ไปต่อผิดสายลำโพงขั้วชนกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ
อันนี้ทางร้านจะรับทุกกรณีที่บอร์ดมันมีปัญหาทุกอย่าง
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าว่า
ส่งเข้าศูนย์ ส่งเข้าศูนย์เลยครับ
แต่ถ้าลูกค้าต่อผิดเขาก็สามารถเช็คได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่ครับช่างเขาเช็คได้เหมือนกันครับ
นะครับอันนี้ก็นี่นะครับผมโปรแรงของลักอิเล็กทรอนิกส์วันนี้
ครับผม
Power 1U น่าจะเป็นคลาสดีด้วยพี่น้องราคานี้
แสบดาก
ขี่เครื่องบินตก3ลำก็หาไม่เจอหรอกนะครับผมฝากไปด้วยนะครับเบอร์โทรนะอาจารย์
0989051798ครับ
เบอร์นี้ชัวร์แน่นอนแต่ถ้าต่างจากนี้ไม่รับประกัน
ครับผม ไม่รับประกันครับ
เลขบัญชีหน่อยชัวร์ๆไม่ชื่อ
อืมแต่นะ ชื่อพิเศษศักดิ์มณิสรครับผม
นี่ต้องชื่อนี้อย่างเดียวนะครับผมฝากไว้ด้วยพี่น้องท่านใดที่หา
ครับ
power ราคาเสพดากราคาย่อมเยาวจัดเลยครับผมลักอิเล็กทรอนิกส์
ครับ ครับ
อำเภอสตึกครับผม